โอ้โห ต้องมาหลบหลังพี่โอเล่เลยนะฮะ พี่โซ่ครับว่าไงครับ
เฮ้ย
วันนี้เป็นวันที่เรียกว่า สามสิบ สิงหา สามสิบเอ็ด สิงหานะครับ มหามงคลแห่ง Concert ทุกฮอลล์ในกรุงเทพเต็มหมด Concert ชนกันสุดยอด แต่ว่าทุกคนเลือกที่จะใช้เวลาในเย็นนี้กับพวกเราที่นี่ ขอบคุณมากครับ
น้ำตาไหลแล้วด้วย
ผมไม่ควรจะน้ำตาไหลตั้งแต่เซตแรกนะ
ใจเย็นครับ
โอ้โห ก็ ผมต้องเป็นคนบอกว่ายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Sing Corporation Present ETC It's Been a While คิดถึงไม่หาย Concert อย่างเป็นทางการครับ มัน เมื่อวานเรา เมื่อวานเรา run through กันนะครับมันก็จะมีคนประมาณ สิบยี่สิบ คนนะฮะอยู่รอบๆแล้วก็มันจะไม่ได้รู้สึกขนาดนี้เลยนะครับแต่เมื่อกี้พลังที่ส่งขึ้นมามันแบบ เราไม่ได้เล่น Concert ใหญ่กันมาเจ็ดปีแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ล่าสุดคือปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ The Journey Concert ใครได้ไปบ้างครับ ใครเป็นแฟนใหม่ที่เพิ่งรู้จัก ETC บ้างครับขอดูมือได้ไหมฮะ
โอ้พี่ฟิล์มเลย
เอาได้ได้ไม่เป็นไรเพราะว่า ผมผมมีบ่อยๆครั้งที่แบบไป เล่น Concert ต่างจังหวัดแล้วก็บางทีเด็ก generation ใหม่เนี่ยเขาไม่ทันเราครับ มันมีพนักงานเสิร์ฟที่ขอนแก่นที่มา เรามาเล่น Concert น้องก็มาถามพี่พี่พี่เป็นนักร้องเหรอใช่เพลงดังพี่เพลงดังพี่เพลงอะไร เธอคือใครน้องบอกหนูเหรอ โอเคเรามันคนละเจนจริงๆครับ <laughs> ก็จริงๆหลายๆคนรู้จัก ดี ซี จากอัลบั้มแรกๆด้วยใครติดตามแต่อัลบั้มแรกขอดูมือได้ไหมครับ โอ้โหน่ารักมากใครมีอัลบั้มใหม่แล้วบ้างเนี่ยวันนี้เราวางขายข้างหน้าด้วยนะ <laughs> ก็ วันนี้นะครับเราเปิดตัวได้เซตใหญ่เลยเพราะว่าเขารู้ว่าทุกคนคิดถึงกันนะครับแล้วผมก็ไม่รู้เลยว่ามันจะอิมแพคขนาดนี้เพราะเราเลือกเพลงที่เหมือนเลือกเพลงที่มันแบบเด็ดๆของทุกอัลบั้มมาเรียงต่อกันนะครับ หลายๆคนเนี่ย ที่ไป Concert ETC จะรู้ว่าเธอคือใครเราจะเล่นเพลงสุดท้ายใช่ไหม ตอนนี้ คุณสามารถลงไปกินอาหารก่อนแล้วก็ขึ้นมาใหม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเราเล่นเล่นเพลงนั้นไปแล้วนะฮะ ทุกครั้งเราไปเล่น Concert เราจะทำให้คนดูเนี่ยแบบ เธอคือใครเธอคือใครสิ ไม่ไม่มาสักทีเพลงสุดท้ายฮะแล้วเขาก็ต้องรอเราอยู่จนเพลงสุดท้ายแต่วันนี้เราเล่นไปแล้วที่เหลือนี่คือของแถมล้วนๆครับทุกคนครับ <laughs> โซ่ครับวันนี้เรามีความพิเศษอะไรบ้างเนี่ย